สวัสดีครับ พบกับผมหลิวยาวยอดหญ้านะครับผม วันนี้ก็จะมาดู ตัวเขาเรียกว่าอะไร Rouie เม็ดส้มกันนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่
ดูว่าเขาจะเล่นยังไงเดินเกมยังไงนะครับ
ROV
ตัวนี้ก็คือ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ถ้าพูดกันตามตรงก็คือไม่ค่อยมีใครได้มาเล่นนะ
5 วินาที
ก็คือตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเราจะเล่นน่ะเราต้องอาศัย call กับเพื่อนคุยกับเพื่อนในทีมเยอะๆ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เพราะว่า skill มันนะครับจะค่อนข้างแบบว่าเคลื่อนย้ายตำแหน่งวางบ่อให้เพื่อนกลับบ้านอะไรประมาณนี้ครับ เริ่มเกมครับก็มาช่วยตรงกลางนะเคลียร์ creep นะครับ ก็จะมาดูฮีโร่ในทีมนะครับเราก็เล่นเป็น Rouie เนาะ support แล้วก็มีลอเรียวนะครับเป็น mage แล้วก็โจ๊กนะครับเป็น carry ครับผม ส่วนป่านะครับก็เป็นหยานครับผม offlane ก็เป็นแพนด้าครับฝั่งตรงข้ามก็มีไวโอเลตครับเป็น carry ครับผม ต้นไม้ของพ่อครับเป็น support ครับ แล้วก็ยูอินะครับ เป็นเลนกลาง mage นั่นเองแล้วก็เพนนะครับป่า เวเลสครับไป offlane ครับผม เลนล่างนะครับก็ช่วยกันเคลียร์ creep เคลียร์อะไรไปตอนนี้ก็น่าจะยังไม่มีบวกไม่มีอะไรนะครับลอเลี้ยวเดินมากลางแล้วดูนี่จะมีประเด็นไหมต้นไม้ของพ่อล้วงไปไม่โดนครับผมโจ๊กมา skill โดนอยู่ครับผม ยูอิต้องถอยไปยูอินี่เป็นตัวแบบเคาน์เตอร์โจ๊กดีๆเลยนะครับโป๊กไกลๆอะไรอย่างนี้อ้าวอ้าววาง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  โจ๊กว้ากลับได้ครับผมตรงนี้ก็ไล่กันไปลอเลี้ยวจะตามไหมลอเลี้ยว skill เข้าไปแล้วไม่ถึงครับผม ตัดสินใจถอยกลับมา เราก็คอย cover เพื่อนอยู่นะ ลอง skill check ป่าวาง skill กลับบ่อครับ เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องอาศัย call กับเพื่อนต้องคุยกับเพื่อน เวเลสเก็บไปได้ครับผมลงด้านหลังนี่ลอเลี้ยวตามมาตามมาอ้าวเพนเข้ามาเก็บลอเลี้ยวไปครับผมตรงนี้หยานหยานหยานเจอหลายตัวเลย Rouie วางวางกลับบ้านไปแล้วครับผม ก็นะ บวกกันค่อนข้างนานเลยนะ เราก็มาช่วยเลนล่างครับผมฝั่งตรงข้ามเอา Abyssal Dragon นะครับน่าจะเอาได้อยู่นะไม่ยาก ตอนนี้ก็ยังไม่มีบวกไม่มีอะไรกันนะครับดูตรงกลาง วางหลุมไปแล้ววางหลุมวางบ่อไปแล้ว ตัวนี้ครับมันต้อง call กับเพื่อนจริงๆดูด้านล่างดีกว่า ยังไงโจ๊กโดนมา3ตัวโดนโป๊ก skill ไปใส่ ไม่โดนครับผมวางบ่อให้โจ๊กโจ๊กจะกลับบ้านไหมโจ๊กกลับบ้านไปแล้วครับผมเนี่ยครับแล้วก็เรียกกลับมาอีกโจ๊กจะมาไหมมีโจ๊กมามีหลายตัวมาเลยครับแพนด้าก็มาต้นไม้ของพ่ออยู่ในป้อมเขานะจะรอดไหมต้นไม้ของพ่อแพนด้าเก็บไปได้ครับต้นไม้ของพ่อ ก็ตัวนี้จะตามไหมไวโอน่าจะตามอยู่นะมา 3-4 ตัวเข้าไปในป้อมได้ในป้อมเลยครับไวโอเก็บไปแล้ว ตรงนี้ยูอิมาจะตามไหมไม่ตามครับ วางบ่อให้เพื่อนกลับบ้านครับผม ตรงนี้ก็ เราก็ต้องเคลียร์ creep นะครับเคลียร์ไหมไม่เคลียร์ เพราะเห็นมียูอิแน่นอน ก็ยังฟาร์มมันอยู่นะครับ ตรงกลางมีประเด็นไหมน่ะไม่น่าจะมีประเด็น แต่เพนมารอแล้วนะ เพนมารอแล้ว รอเลี้ยวเปิด ulti เข้าไปครับผมแต่ฝั่งตรงข้ามเยอะกว่ามาได้รอเลี้ยวเก็บเวเลสไปได้ครับผม ไวโอจะตามไหมไม่ตามครับผมตัดสินใจไม่ตามนะ ตัวนี้ผมว่าเล่นเนี่ยเล่นได้นะแต่แบบว่า ตัวมันไม่ค่อยด้านล่างบวกกันอีกแล้วครับต้นไม้พ่อ ulti ไป ตัดสินใจถอยดีกว่า ตัวนี้ครับพูดกันต่อเอ้ามีใครบวกอีกแล้วบวกอีกแล้วอ้าวต้นไม้ของพ่อเก็บรอเลี้ยวไปได้ครับ ตัวนี้ครับมันค่อนข้างแบบ มันไม่ใช่มันเป็นตัว support แท้ๆเลยครับไม่ใช่ตัวแท้ง ตัวแบบว่า ต้องรับ damage แบบเนี้ยคือเป็น support จริงๆครับต้องคอยซับเพื่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
คอย cover เพื่อนอย่างเงี้ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
มันไม่เหมือนพวกตัวแท้งที่แบบว่าอย่างเทนอย่างเงี้ยครับ อย่างเทนคือแบบ คือแบบไถ ชนถึกแท้งแบบว่ามึงมาเหอะกูไม่กลัวอะไรประมาณนี้ครับ มันไม่ใช่ตัวอย่างนั้นนะคือ support เลยครับ support ดี supporter เลยถ้าพูดกันง่ายๆ อย่างที่บอกครับตัวเนี้ยมันค่อนข้างแบบ ยังไงอะคือแบบต้องสื่อสารกับเพื่อนต้องแบบว่า คบเพื่อนดีๆมันไม่เหมือนพวกเทรนพวกอะไรเงี้ยที่มันแบบเอาหน้าไปชนได้เอาเข้าไปชนตรงนี้บวกกันอีกแล้วครับ รอเลี้ยวเปิด ulti ไปครับผม ระวัง skill ไว้อยู่นะรอเลี้ยวเข้าวงไหมเข้าวงไปแล้วครับเรียกรอเลี้ยวกลับมาอีกต้นไม้พ่อเปิด ulti เหมือนกันสวนครับผม โจ๊กพยายามโจ๊กยังไงวางบ่อให้โจ๊กกลับบ้านครับแพนด้ามาเติมแล้วนะตอนนี้ดูดิว่าจะมีศพไหมจะมีไหมน่าจะไม่มีนะครับ น่าจะแยกย้ายกันนะไวโอก็ยังตอดอยู่ ก็น่าจะแยกย้ายครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เอารอเลี้ยวเปิด ulti เข้าไปในป้อมเลยครับ เอายังไงรอเลี้ยว <laughs> เข้าไปตาย ไม่เป็นไรนะรอเลี้ยว ตอนนี้โจ๊กก็เถียงกับต้นไม้ของพ่ออยู่ เราก็เดินครับ skill น่าจะนะติด cooldown อยู่ต้นไม้ของพ่อได้ในป้อมเลยครับแต่โจ๊กก็ flick ออกมาได้ มาดูด้านบนดีกว่าครับเวเลสทะเลาะกับแพนด้านะเวเลสทำยังไงแพนด้าเก็บแพนด้าไปได้ครับผม ด้านล่างเพนพุ่งเข้ามาครับพยายามจะเก็บเราให้ได้นะเรา warp ทันไหม warp ไม่ทันครับผมไวโอจัดการไป เปิด ulti ให้รอเลี้ยวมารอเลี้ยวจะเก็บได้ไหมพุ่งข้ามขื่อไปข้ามขื่อยิง ตีทีนึง skill ใส่ทีนึง skill ใส่ทีนึงได้ไหม ไม่ได้ครับผมไวโอรอดไปได้สุดยอดเลยเพื่อน หยานจะมาเติมเกมไหม ป้อมกลางจะแตกเอานะหยานตัดสินใจ บวกไปครับกับต้นไม้ของพ่อแต่น่าจะไม่ไหวครับฝั่งตรงข้ามมาเยอะ แพนด้ากระโดดข้ามขื่อไป ก็มีต่อ skill ไปนะครับ ก็มาช่วยกันเคลียร์ creep ก็ warp กลับบ้านมาแล้วครับตอนนี้ เหมือนจะเอา dark กันหรือเปล่าตอนนี้ เพน เพนเกือบแล้วนะอ้าวตอนนี้บวกกันแล้วครับรอเลี้ยวอันเปิด ulti ไปแล้วจะไปล้วงด้านหลังไหมล้วงไวโอไหมอ้าวเพนครับเข้ามาล้วงเก็บโจ๊กเกอร์ไปแล้วครับรอเลี้ยวครับเก็บไวโอไปได้อ้าวเพนครับเก็บรอเลี้ยวต่อครับผมตรงนี้ครับอ้าวเพนเก็บแพนด้าไปเก็บ triple kill ไปครับผมตรงนี้จะ warp กลับบ้านได้ไหมต้นไม้ของพ่อดันออกมาครับผม วอร์นี้ก็นะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็ชนะไปครับ แล้วก็จะมาเอา Dark Slayer ต่อเลยนะครับ ยังเป็น Dark ตัวเล็กอยู่นะครับยังไม่ใช่ Dark ตัวใหญ่น่าจะเก็บไปง่ายๆครับผม เมื่อกี้นะครับหยานไม่ได้ไปตรงนี้หยานมาทะเลาะกับเวเลสหรือเปล่าเวเลสจะรอดได้ไหมหยานตามครับเวเลส ulti ออกมาครับผม เจอหยานพุ่งเข้าไปครับผม หยานนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ถ้าคนเล่นเป็นนะครับเล่นเก่งนะเวล12เนี่ย แต่ถ้า อ้าวเพนพุ่งเข้ามาได้ไหม เจอ shutdown ครับผมมาเอาเขาในป้อมนะแล้วเลือดไม่พอ ตรงนี้แพนด้าเปิดไปครับต้นไม้ของพ่อละต้นไม้ของพ่อตัดสินใจเปิด ulti ครับรอเรียกเปิด ulti เหมือนกันก็จะเป็นยังไงต้นไม้ของพ่อรอดไปได้ไหมรอดไปได้ครับผมอ้าวยูอีครับเก็บรอเลี้ยวไปได้นะครับ skill มันไกลนะไม่ต้องเอาตัวเข้ามาแลกไงมันก็เลยเก็บได้ง่ายๆครับผม ยูอีนี่เป็นตัวที่ poke ที่แบบว่าถ้าคนเล่นช่ำๆนิดนึงครับคือน่ารำคาญมาก คือ skill มันอ่ะมัน cooldown ค่อนข้างไวนะแล้วก็แบบว่ามันใช้ได้ต่อเนื่องครับถ้า1 2ปุ๊บมันจะมีแบบเหมือนเขาเรียกว่า skill อะไรนะ skill ฟรีอีกทีหนึ่งอ่ะให้เราใช้อะครับมันก็เลยน่ารำคาญถ้าคนเล่นเป็นนะครับ poke เก่งๆอย่างเงี้ยเนี่ยดูแพนด้าครับอ้าวแพนด้าจะตายอยู่แล้ว ถ้า poke เก่งๆอะไรเงี้ยครับ คือมันเป็นตัวน่ารำคาญครับอ้าวเรา warp กลับมาบ้านแล้วด้านบนเหลือหยานตัวเดียวหยาน 3-1 ครับผมหยานตัดสินใจเปิด ulti ออกมาครับ อ้าวแพนด้าเปิดไปแล้ว ต้นไม้ของพ่อเก็บไปครับเพนพุ่งเข้ามาเพนตัดสินใจไปเก็บแพนด้าครับผม หยาน เอาโอเครอเลี้ยวเก็บเพนไปได้ครับผมเพราะเพนมีตัวเดียวนะ จะเอา dark ไหมฝั่งเรา แต่มีฝั่งเขาอยู่นะ มี Rouie ครับ อยู่ในพงหญ้าอยู่นะ อาจจะตัดสินใจเอาไหม ตรงนี้พยายามจะมาดันป้อมด้านบนครับผม จะเก็บไวโอไปได้ไหม โจ๊กตัดสินใจเปิด ulti ใส่ไวโอไปแต่เก็บป้อมดีกว่า เกมชนะป้อมนะครับ ไม่ได้ชนะคนนะเราเรียกตัดสินใจเปิด ulti เข้าไปในป้อมเขาเลย หยานมาเติมครับผม จะตามได้ไหมอ๋อยูอีเก็บรอเลี้ยวไป ไม่น่าเลย รอเลี้ยวแต่หยานก็มาแก้แค้นคืนให้เลยครับ หยานเก็บไป1ตัวแล้ว เวเลสเพนพุ่งเข้ามาเก็บหยานไปได้ครับผม ต้นไม้ของพ่อก็มาดันคีฟนะครับ ส่วนทางฝั่งเราเนี่ยก็พยายามเอานะ เอาป้อมกลาง ลืมบอกครับ ตัวเนี้ยเวลาอยู่ใกล้ๆเพื่อนครับ มันจะมีเหมือนแบบโซ่เป็นห่วงเป็นอันเนี้ยเห็นไหมจะเป็นสีเหลืองๆครับ มันจะช่วยเพิ่มสถานะอะไรต่างๆด้วยนะ ให้กับเพื่อนครับ ตัวเนี้ย วาง skill กลับบ้านครับผม ป้อมใหญ่มันเปลี่ยนนะ พอมี skin ของลอเรียว วาง skill ไป skill 1นะ มันจะเป็น skill 1รู้สึกว่า skill 1ครับ มันจะเป็นอันนี้แหละ เป็นวางแถบกว้างๆนี่แหละ ก็คือมันก็น่ารำคาญนะ ส่วน skill 2เนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดก็จะเป็นการวางบ่อนี่แหละครับ บ่อให้เพื่อนกลับบ้าน ulti ก็คือเรียกเพื่อน มาได้ทั้ง map เลย ทั้งทีมด้วยทั้ง map ด้วยเพนพุ่งเข้ามาเก็บรอเลี้ยวไปได้ครับ เพนเก็บเราต่อครับผม ส่วนหยานครับ หยานพยายามจะไปล้วงไวโอเลตนะ ข้างหลัง ก็น่าจะไม่รอดครับหยาน จะทำยังไงเอ่ย เขาดันบ้านมาแล้ว น่าจะได้บ้านไหม น่าจะได้ป้อมล่างไปครับ โอ้โห พลาดจังหวะเดียวครับผม ฝ่ายตรงข้ามมาเลย แพนด้าเกิดมาตัวเดียว แพนด้าพยายามจะเข้าไปไหม จะเข้าไปไหม แพนด้า ได้ไหม ได้ไหม แพนด้า โอ้โห เสียดายครับ เกมนี้แพ้ไปนะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใด ผมพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ผมเพิ่ง ฝึก เพิ่งลองหัดทำดูนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ